สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงชายแดนเสียงตชดตำรวจป่าผู้ภักดีนักรบตำรวจออกอากาศทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า ตชดจังหวัดยโสธร นำเรื่องราวสาระดีมีประโยชน์มาฝากตอนพี่น้องเฮาอีกเช่นเคยห้าช่วงรายการสำคัญ หนึ่ง ภาพเก่าเล่าความหลัง สอง เสียงชายแดนเสียงธรรมตำรวจป่าข้อคิดสะกิดใจ สาม ตระเวนข่าวชาวตชด สี่ ข่าวทั่วทิศฮิตทั่วไทยและก็มาถึงช่วงที่ห้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เงินทองของมายาข้าวปลาคือของจริง อย่าลืมนะครับช่วยกันกดติดตามเสียงชายแดนแฟนเพจทาง Facebook เรามีข่าวใหม่ให้ทุกวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวรับสมัครนักเรียนนายสิบใกล้เข้ามาแล้ว พันตำรวจเอกรินวัฒน์ภูวัฒนติการผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีทำหน้าที่ผู้อำนวยการสถานีมองนี้ไปพร้อมกันมอบความสำคัญให้ผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ มาถึงภาพเก่าเล่าความหลัง มือนี้กายังหยิบภาพมาจากจังหวัดอุบลราชธานี มาเล่าสู่กันฟังเพื่อลูกเพื่อหลานได้เฮียนหูเพื่อทุกท่านทุกคนมาเที่ยวเป็นไผ่เป็นเคยมาอยู่มาขามาขายก็ได้หูหีดเก่าข้องหลังกะเป็นเรื่องที่งดงาม หลังจากที่เฮาเฮียนหูการปกครองสมัยโบราณเอิ้นว่าอาญาสี หนึ่งครับก็มีเจ้าเมืองมีอุปหาสมีราชวงศ์มีราชบุตร ต่อจากนั้นมาก็มีผู้ซอยนะครับ เอิ้นว่าผู้ซอยอาญาสี มีท้าวสุริยะหรือว่าท้าวขัตติยะท้าวสุริโยท้าวโพธิสารท้าวสุทธิสาร แล้วก็มีอีกตำแหน่งหนึ่งครับที่รองลงมาก็คือตำแหน่งคือบ้านขางเมือง คือบ้านขางเมืองนี่ ส่วนหลายเราจะเกี่ยวกับทหาร จึงเช่นว่าตำแหน่งเมืองแสนตำแหน่งเมืองจันทร์ตำแหน่งเมืองแสนนี่ทำหน้าที่กำกับฝ่ายทหารตำแหน่งเมืองจันทร์ทำหน้าที่กำกับฝ่ายพลเรือนนะครับ มาถึง มาถึงการปกครองในบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ถือได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงหลายครับในยุคนี้ เมืองอุบลราชธานีมีบทบาทสำคัญ ในบริเวณใกล้เคียงเป็นอย่างหลาย เพราะต้องควบคุมดูแลเมืองขึ้น ถึงเจ็ดเมือง และก็รับผิดชอบ จัดรวบรวมส่วยสาอากรเก็บได้กับทรงเมืองหลวง ในภูมิภาคทั้งเบิดแหละครับ ส่วน การปกครอง มีคณะอาญาสี เป็นคณะผู้ปกครองสูงสุด และก็มีตำแหน่งผู้ปกครองระดับต่ำลงมาอีกหลายตำแหน่ง ตามความเหมาะสมและก็ตามรูปแบบในการปกครอง ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เรียกได้ว่าเป็นยุคแห่งการปฏิรูป หรือยุคของการทำประเทศไทยให้ทันสมัย เพราะตลอดระยะเวลาอันยาวนานในรัชกาลของพระองค์ ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกิจการหลายอย่างจนปรากฏผลชัดเจนสมบูรณ์ เหมาะสมแก่กาลสมัยเป็นอย่างมาก ทั้งในด้านการปกครอง การทหารการศึกษาการคมนาคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิรูปการปกครองส่วนกลางจากแบบจตุสดม ที่เคยใช้มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา จนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น มาเป็นการจัดตั้งกระทรวงขึ้นมาใหม่นะครับ สิบสอง กระทรวง มีเสนาบดีและก็กระทรวงเป็นผู้รับผิดชอบ ไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกัน นับได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวง ดังที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชวินิจฉัยว่า การเปลี่ยนแปลงการปกครองจากแบบเดิม เป็นตั้งกระทรวง สิบสอง กระทรวง ต้องนับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวง ซึ่งเรียกได้อย่างพูดกันตามธรรมดาว่าพลิกแผ่นดิน ส่วนในภูมิภาคพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงดำเนินการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เรียกได้ว่าเป็นการปฏิรูปเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการปกครองทางด้านทหารการศึกษา การเก็บภาษีอากร และก็อื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองอุบลราชธานีและก็เมืองใกล้เคียง ที่มีลักษณะการปกครองภายในที่แปลกแตกต่างไปจากเมืองในภูมิภาคอื่นๆ จนกระทั่งปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชอำนาจในการปกครองบ้านเมืองอย่างเต็มที่ ประกอบกับทรงเล็งเห็นปัญหาอุปสรรคในการจัดการปกครองของเมืองต่างๆ โดยเฉพาะในบริเวณเมืองอุบลราชธานี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมาตามต่อในวันพรุ่งนี้นะขอรับ ช่วงข้อคิดพัฒนาชีวิตกับรายการเสียงชายแดน มื้อนี้ก็บอกว่า อย่ารอจนสายเกินไป อย่ารอจนรู้สึกรักใครสักคน จึงรู้จักเป็นผู้ให้ อย่ารอถึงขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวจะสายเกินไป อย่ารอจนรู้สึกโดดเดี่ยว จึงคิดถึงเพื่อนพ้อง อันนั้นก็จะช้าไป อย่ารอจนมีตำแหน่งจึงขยันทำงาน เราต้องขยันทำงานทุกเมื่อนะครับ ได้รับมอบหมายงานในหน้าที่การงานอะไร จะมีตำแหน่งไม่มีตำแหน่งนะครับ เพื่อปากท้องเพื่อครอบครัวของตัวเองก็ต้องขยันทำงาน อย่ารอจนล้มเหลว จึงจำคำตักเตือนของคนรอบข้าง พอมาถึงตอนนั้นมันก็สายไปซะแล้วนะครับ อย่ารอจนป่วยหนัก จึงเข้าใจความเป็นอนิจจังของชีวิต ถึงเวลาป่วยหนักแล้วก็เอาอะไรไม่อยู่แล้วครับทีนี้เรือมันรั่วแล้วนะครับ ทุกขังอนิจจัง อย่ารอจนแยกทางจึงรู้สึกว่าผิด ที่ไม่ถนอมชีวิตคู่มาด้วยกัน พอมาถึงเวลาแยกทางกันไปแล้วครับ กลับมาฟูมฟายรู้สึกสำนึกผิด ตอนที่อยู่ด้วยกันก็ไม่ได้ถนอมน้ำใจกัน พอแยกทางกันคิดจะไปทำมันก็ไม่ได้แล้วครับ มันก็สายไปเสียแล้ว อย่ารอจนมีคนมาชื่นชม จึงเชื่อมั่นในตัวเอง การเชื่อมั่นในตนเองนี่มันต้องมีในตัวเองนี่แหละครับ ถ้าเราไม่เชื่อในตัวเราแล้วใครจะมาเชื่อ คนอื่นเขาเห็นแล้วเขาก็ไม่เชื่อครับ ไม่มีความมั่นใจ เราต้องเชื่อมั่นในตัวเอง อย่ารอจนถูกคนตำหนิ จึงรู้ว่าตนเองเป็นฝ่ายผิด มันก็คงจะมีอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับ ถ้าคนมาตำหนิเนี่ย <laughs> ยิ่งเห็นชัดเลย ฉะนั้นแล้วครับไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอ เราไม่ทำความผิดก็ดีแล้ว ถึงจะไม่ได้ถูกตำหนิ ไม่ได้ว่าไม่ได้กล่าว พอเขาตำหนิว่ากล่าวเราก็โอ้ผิด เห็นไหมล่ะครับ ไปสำนึกตอนนั้นมันก็ทำผิดไปแล้ว อย่ารอจนมีเงินมีทองล้นฟ้าจึงคิดว่าช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ เราไม่มีเงินไม่มีทอง เรามีไม้มีมือมีความรู้ มีหูมีตาก็ช่วยไป ตามธรรมชาติไป ไม่มีเงินก็ช่วยแรง ไม่มีแรงก็ช่วยอย่างอื่นไปครับ ช่วยความคิดความหาให้ความรู้ไป นี่แหละครับ มันมีโอกาสช่วยได้หลายช่องทาง อย่ารอนะครับ อย่ารอจนเงินทองล้นฟ้าจึงคิดจะมาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ตอนนั้นอาจจะสายไปซะแล้ว อย่ารอจนใกล้หมดลมหายใจ จึงรู้ว่าชีวิตนี้มีค่ามากเพียงใด มันใกล้หมดลมหายใจแล้วจะรู้สึกสำนึกผิดอย่างไรนะครับ จะรู้ว่าโอ้ชีวิตนี้มันมีค่าจริงๆ มันก็ลุกขึ้นมาทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นลมหายใจสุดท้ายแล้ว ชีวิตคนเหมือนสายน้ำไหลไปแล้ว ไม่มีทางย้อนกลับหรอกครับ และก็ไม่มีทางหยุดอยู่กับที่ด้วย เห็นสายน้ำมันไหลไหมครับ น้ำมันก็ไหลไปนะครับ ไม่มีอะไรขวางกั้นได้ครับ นู่นแหละครับ ไหลตกทะเลนี่แหละ ไม่มีทางย้อนกลับมานะครับทีนี้ นอกจากระเหยกลายเป็นไอถึงตกมาเป็นน้ำฝนนู่นแหละครับ บอกไว้ก่อนนะครับน้ำไหล ไม่มี ทางที่จะย้อนกลับมาได้ อย่าเอาแต่รอถ้าอย่างนั้นอย่าเอาแต่รอนะครับ เพราะเวลาไม่อาจรั้งทุกสิ่งทุกอย่างให้ตามที่เรารอ เวลาก็เดินของเวลาไปเราจะมัวแต่บอกอ๋อรอก่อนรอก่อนโอ้คงไม่ได้แล้วนะครับ ฉะนั้นแหละถ้าท่านอยากทำอะไรอยากลงมือทำอะไรเป็นสิ่งที่ดีที่งาม ไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดจารีตประเพณีไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดหีดผิดข้องครับดำเนินการได้เลย เราก็จะ มีคุณค่าต่อสายตาของคนอื่น นะขอรับ เข้าสู่ช่วงตระเวนข่าวชาวตชด พี่ๆน้องๆชาวตชดจะพาไปเรียนรู้เรื่องของการค้าแรงงาน ค้าแรงงานวันนี้เข้าข่ายค้ามนุษย์นะครับ คำแถลงของรองผบตร ต้องเป็นข้อมูลที่มีความจริง ไม่ใช่เรื่องเลื่อนลอยที่กล่าวหากันมาช้านาน แต่ไม่มีใครสนใจเข้าไปตรวจสอบ และก็ปราบปรามอย่างจริงจัง อาจจะเป็นเพราะประชาชนไม่เดือดร้อนก็เป็นได้ แต่การแพร่ระบาดรอบใหม่ทำให้คนไทยเดือดร้อนกันทั้งทั่วประเทศ ข้อมูลที่เปิดเผยแค่กาญจนบุรีแห่งเดียวนะขอรับ อีกนับสิบจังหวัดชายแดนยังมโหฬารแค่ไหน ข้อเสนอต่อคณะกรรมการว่า นอกจากจะตรวจสอบความผิดของข้าราชการทางวินัยแล้ว น่าจะตรวจสอบด้วยว่านอกจากจะมีการทำผิดกฎหมาย การตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ควรตรวจสอบด้วยว่าทำผิดอย่างอื่นด้วยหรือไม่หรือ ข้อหาการค้ามนุษย์ เหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในภาคใต้ เมื่อหลายปีก่อน มีข้าราชการและก็นักการเมือง ติดคุกกันหลายคนเป็นตัวอย่างมาแล้วพรบการป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์ กำหนดโทษให้ ผู้กระทำความผิดฐานค้ามนุษย์ต้องจำคุกสี่ปีถึงสิบปี แต่ถ้าผู้กระทำผิดเป็นข้าราชการต้องวางโทษสามเท่าคิดดูสิครับสามเท่านะครับ หรือถ้าเป็นการสมคบคิดทำผิดร่วมกับแก๊งตั้งแต่สามคนขึ้นไปต้องระวังโทษหนักกว่ากฎหมายบัญญัติไว้อีกกึ่งหนึ่ง จะทำให้การทุจริตคอร์รัปชันลดลงหรือไม่ เป็นที่ยอมรับครับว่าการแพร่ระบาดรอบใหม่ของโควิดที่มันลุกลามรวดเร็วยิ่งกว่าไฟลามทุ่ง รวดเร็วกว่ารอบแรกตั้งหลายเท่า มีต้นเหตุที่สำคัญก็คือการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวเข้ามา เข้ามาทำงานในจังหวัดสมุทรสาคร ไฟโควิดก็ลุกโหมกระพืออย่างรวดเร็ว จากบ่อนการพนันเถื่อนในจังหวัดภาคตะวันออก ซึ่งล้วนแต่มีเจ้าหน้าที่ ของรัฐเข้าไปเกี่ยวข้อง นายกรัฐมนตรีก็ออกมาประกาศต้องปราบปรามให้ราบคาบ ด้วยการแต่งตั้งคณะกรรมการถึงสองคณะ เพื่อจัดการกับแก๊งขนแรงงานเถื่อนและก็บ่อนการพนัน คณะกรรมการตรวจสอบแรงงานเถื่อนประกอบไปด้วยผู้แทนจากหลายหน่วยงาน รวมทั้งจากกระทรวงกลาโหม ก็คือทหาร สำนักงานตำรวจแห่งชาติ อันนี้ตำรวจ ขอให้สื่อมวลชนและประชาชนแจ้งเบาะแสในการกระทำความผิด ฝ่ายที่ตรวจสอบ และได้ข้อมูลที่เป็นธรรมอย่างรวดเร็ว ได้แก่ฝ่ายตำรวจ นอกจากจะย้ายฟ้าผ่า บรรดานายตำรวจในหลายจังหวัดในภาคตะวันออกแล้ว เมื่อกลางเดือนที่ผ่านมา รองผบตร ยังได้แถลงผลการตรวจสอบพบว่า มีหลักฐานที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐกว่า สามสิบ คน เกี่ยวข้องกับการลักลอบขนแรงงานเถื่อน โดยลักลอบขนแรงงานพม่าเข้าไทย ที่ด่านชายแดนอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็ไปส่งต่อที่สมุทรสาคร ผู้ต้องสงสัยเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ยี่สิบ คน มีทั้งชั้นประทวนชั้นสัญญาบัตร ส่วนที่เหลือก็เป็นพลเรือน ต้องไม่ลืมว่าการแพร่ระบาดที่ประทุขึ้นที่ตลาดกลางกุ้งมหาชัย เมื่อปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ต้นตอแห่งการระบาดรอบใหม่ของโควิดนั่นเอง นี่คือเรื่องราวที่ไล่เลียงให้ฟังนะครับว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรอบสองนี้ มีต้นสายปลายเหตุมาเป็นอย่างไร มาจากแรงงาน ก็มีกระบวนการแหละครับ เข้าไปโยงใยอย่างมากมาย ถึงกับตั้งคำถามขึ้นมานะครับว่าค้าแรงงานเนี่ยคือค้ามนุษย์ ถ้าค้ามนุษย์ โอ้โห งานนี้ เรียกได้ว่าติดคุกกันยาวเลยทีเดียวล่ะครับท่าน นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงจ้องหน้าจอต่อหน้าหนึ่งกับรายการเสียงชายแดน เราไปตามดูเรื่องโควิดและก็วัคซีนป้องกันโควิด มาหรือยัง ปลัดกระทรวงสาธารณสุขออกมาเผย ตั้งเป้าเริ่มฉีดวัคซีนโควิด ระยะที่หนึ่ง ในวันวาเลนไทน์ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ บอกว่ามีแผน สาม ระยะด้วยกัน ไปจนถึงโน่นแหละครับ มกราคมปี หกสิบห้า นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยหลังจากการประชุม ชี้แจงให้กับผู้บริหาร เรื่องวัคซีนป้องกันโรค สิบเก้า นะครับที่จะนำมาฉีดในระยะที่หนึ่ง ฉีดให้กับคนไทยตามแผนที่กำหนดไว้สามระยะ ช่วงที่หนึ่งนะครับก็คือเดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วัคซีนยังมีปริมาณจำกัด จะต้องดำเนินการในพื้นที่ที่มีการระบาด โดยจะฉีดให้กับบุคลากรทางด้านการแพทย์ก่อน และก็ ฉีดให้กับบุคลากรทางด้านสาธารณสุขด่านหน้าทั้งภาครัฐภาคเอกชน ประชาชนในกลุ่มเสี่ยง และก็เจ้าหน้าที่ที่มีโอกาสสัมผัสกับผู้ป่วย โดยตั้งเป้าหมายจะเริ่มฉีดในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะขอรับ นั่นคือระยะที่หนึ่ง พอเข้าสู่ระยะที่สองก็คือเดือนพฤษภาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมปี หกสี่ เมื่อจัดหาวัคซีน ได้มามากขึ้น ก็จะขยายพื้นที่และก็กลุ่มเป้าหมายจากระยะที่หนึ่งให้ครอบคลุมทั่วประเทศ เพื่อรักษาเศรษฐกิจสังคมและความมั่นคงของประเทศ อันนี้คือ ต่อจากระยะที่หนึ่งนะครับ พอมาถึงระยะที่สามก็คือเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป เมื่อวัคซีน มีวัคซีนอย่างเพียงพอจะฉีดให้กับประชาชนทั่วไปทุกคน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันในระดับประชากร และพื้นและมีการฟื้นฟู ให้ประเทศกลับเข้าสู่สภาวะปกติ เรื่องของวัคซีนนะครับ น่าติดตามเลยทีเดียว พร้อมกันนี้ขอให้สำนักงานสาธารณสุขเตรียม โดยเฉพาะสาธารณสุขจังหวัด เตรียมความพร้อมการให้บริการวัคซีน โดยสำรวจกลุ่มเป้าหมาย และความต้องการของวัคซีน จัดทำแผนปฏิบัติการ ชี้แจงอบรมบุคลากร ทั้งภาครัฐเอกชนและก็อสม สื่อสาร ชี้แนะชี้นำให้กับพี่น้องประชาชนผู้นำชุมชน จัดระบบบริการ ระบบ ห่วงโซ่ความเย็น และระบบเฝ้าติดตามอาการไม่พึงประสงค์ มีการซักซ้อมแผน ตรวจสอบความพร้อมก่อนเริ่มให้บริการ นั่นคือการวางแผนล่วงหน้าแล้วนะครับ ระยะที่หนึ่ง ระยะที่สอง และยาวไปจนถึงโน่นแหละครับ ช่วงที่สาม ระยะที่สาม ก็คือเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะขอรับ จากนั้นก็ลงไปดูที่ภาคใต้นะครับบอกว่าผวาห้าแรงงานพม่าไข้สูงสองราย ขณะเตรียมขึ้นรถไฟ เจ้าหน้าที่รีบตรวจสอบผลการตรวจเป็นลบไม่มีเชื้อโควิด สิบเก้า แต่พบว่าพม่าทั้งหมด ไม่มีเอกสารประจำตัวของคนเข้าเมืองและเอกสารเข้ามาทำงาน ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนครศรีธรรมราชพันตำรวจโทเจริญขาวเอี่ยมรองผู้กำกับสอบสวนพันตำรวจโทธีรวุฒิเทพเลื่อนรองผู้กำกับสืบสวนพร้อมด้วยพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์นครศรีธรรมราช และก็เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ออกไปตรวจนะครับตามที่แจ้งเข้ามาพบเป็นแรงงานต่างด้าวสัญชาติพม่าเพศชาย อายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีรวม ห้า คน เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย หลังจากเมื่อช่วงที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่การรถไฟนครศรีธรรมราช ในขณะที่มีการคัดกรอง แรงงานพม่า ห้า คน เป็นบริเวณจุดคัดกรองครับ ก่อนที่จะเข้ามาที่สถานีรถไฟพบว่า สองในห้า แรงงานพม่าครับมีไข้สูง จึงบอกว่าอ่ะหยุดก่อนหยุดก่อนนะครับ ให้เจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับนำตัวแรงงานพม่าทั้งห้าคนเนี่ยเข้าสู่ระบบการตรวจคัดกรองเชื้อโควิดอย่างด่วนเลย ที่โรงพยาบาล มหาราชนครศรีธรรมราช นี่คือการเฝ้าระวังโควิดนะครับไม่ว่าภาคไหนจังหวัดไหน เราคนไทย ก็ทำเต็มที่นะครับท่านที่เดินทางเข้ามาหรือว่ามาค้ามาขายแรงงานมาเที่ยวมาสัญจรอย่างไรนะครับก็ให้ความร่วมมือกับเราคนไทยทุกภาคด้วยนะขอรับ นายทรงศักดิ์คูณหาร สามสิบห้า ปีเรียนจบปริญญาตรีรัฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ราชวิทยาลัย หน่วยวิทยาบริการจังหวัดพิจิตรนี่นะ หลังจากนั้นก็ตั้งใจที่จะใช้ชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง จึงไม่ได้คิดไปหางานทำที่กรุงเทพหรือที่อื่นเลย เนื่องจากที่บ้านมีที่ไร่ที่นาจึงเริ่มต้นชีวิตจากการเพาะต้นไม้ขาย คุณวาสนาเล่าให้ฟังว่ามีพื้นฐานด้านการเกษตรเนื่องจากว่าเรียนจบปวช จากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพิจิตร ก็ได้นำความรู้มาทดลองลองผิดลองถูกด้านอาชีพการเกษตรอยู่หลายอย่าง จนในที่สุดเมื่อ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาจึงได้ตัดสินใจหันมาปลูกดอกดาวเรืองขาย ตอนลงมือครั้งแรกเพื่อนบ้านและก็ญาติพี่น้องก็มองว่าตนเองแล้วก็สามีเนี่ยโอ้ย <laughs> จักพากันเฮ็ดหยังว่าซั่น ว่ามันเสียสติไปแล้วบ่ เนื่องจากพื้นที่ของบ้านหนองประปาบ หนองจะปราบตำบลเขาทราย อำเภอทับเคราะห์จังหวัดพิจิตรนะมันเป็นพื้นที่ลาดเชิงเขามันติดกับเขตจังหวัดเพชรบูรณ์ พื้นดินส่วนใหญ่ก็เป็นดินทรายมีสภาพแห้งแล้ง ถึงกับกันดาร ชาวบ้านส่วนใหญ่จึงใช้พื้นที่ทำไร่ปลูกข้าวโพดเท่านั้น หลังจากปลูกข้าวโพดก็บางเจ้าก็ปลูกมันสำปะหลัง มีรายได้ปีละครั้ง แถมราคาผลผลิตก็ไม่ค่อยดี ตนเองและสามีจึงคิดว่าทำอย่างไรจึงจะมีรายได้ทุกวัน จึงไปสืบเสาะพบว่าที่ตลาดปากคลองตลาดกรุงเทพเนี่ย มีแหล่งรับซื้อไม้ดอกเป็นจำนวนมาก ครับไปเดินไปหา เริ่มออกเดินแล้วนะครับหาความรู้ ก็ลองไปติดต่อดู ก็ได้แหล่งรับซื้อจึงมุ่งมั่นมาพลิกผืนดินที่แห้งแล้งด้วยการใส่ปุ๋ยบำรุงดิน และก็วิธีการให้น้ำต้นดอกดาวเรืองแบบน้ำหยดด้วยนะครับเนื่องจากว่าเป็นที่แห้งแล้งกันดารก็เอาระบบน้ำหยดมาให้ พื้นที่ ที่มีบ่อน้ำในไร่นาของตนเองก็ สูบ ขึ้นมาใช้นะครับ แต่ขนาดมันก็ไม่ใหญ่นะ ถ้าใช้บริการจัดการน้ำแบบถูกวิธีก็จะสามารถมีน้ำใช้ได้ตลอดปี สำหรับพื้นที่หนึ่งไร่ปลูกดอกดาวเรืองได้ ห้าพัน ต้นนะครับ ใครที่จะปลูกอ้าว เตรียมตัวไว้ ใช้ระยะเวลาในการดูแล ดอกดาวเรืองครับตั้งแต่เริ่มปลูกนะครับจนขาย หกสิบ วัน จากนั้นก็ในช่วง หกสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วันนี้ก็สามารถเก็บเกี่ยว พอ หกสิบ วันแล้วก็จะเริ่มออกดอกแล้ว หกสิบเอ็ด วันถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วันก็สามารถเก็บดอกดาวเรืองได้ สิบห้า ครั้งด้วยกัน โดยการเก็บดอกดาวเรืองแต่ละครั้งก็จะได้ดอกดาวเรืองประมาณ สามหมื่น ดอก มีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่จัมโบ้ ซึ่งก็จะได้ราคา ยี่สิบห้า สตางค์ถึง หนึ่ง บาท ต่อดอกเหรอฮะ ทำให้ทุกๆ สามสี่ วันก็จะมีรายได้ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย บาทเข้ากระเป๋าทุกวัน ขณะที่หนึ่งไร่หนึ่งรุ่นก็เก็บได้ สิบห้า ครั้ง รวมเฉลี่ยปลูกดอกดาวเรืองหนึ่งไร่ ระยะ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันก็จะมีรายได้อยู่ สามหมื่น บาท ไร่หนึ่งตก สามหมื่น บาทนะครับ ปีหนึ่งก็ทำอยู่สี่รุ่น สาม สี่ สิบสอง ก็แสนสองบาท เออแสนสองหมื่นบาทขึ้นไปแล้ว ซึ่งก็พอใจนะครับ ตอนนี้ก็มีญาติพี่น้องเข้ามาร่วมช่วยกันปลูกนะครับ ตอนนี้ก็มีมากกว่าสิบไร่อ่ะถ้าใครสนใจด้านนี้ก็ลงมือเลย ขอบคุณชาวนาที่ปลูกข้าวเรากิน โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ